สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แล้วก็เป็นอีกไม่กี่วันก็จะ เข้าสู่กลางเดือนธันวาคมแล้ว เร็วมากๆเลย ชาวราศีกรกฎพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น กับชาวราศีกรกฎคะ ชาวราศีกรกฎ พลังงานของคุณเป็นยังไง อะไรกำลังจะเกิดขึ้น The Hierophant สวยงามมากๆเลย The Moon ว้าว Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง เหมือนกับว่าส่งพรให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐาน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรม หรือว่ากำลังที่จะได้ไปมูนะ ไปมูไปขอพรที่ไหนสักที่หนึ่ง หรือว่า กำลังที่จะได้เดินทางไกลบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดึงดูดนำพาให้คุณได้ไปพบเจอพบปะกับท่าน หรือบางอย่างกำลังที่จะเป็นจุดเปลี่ยนถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคุณในสิ่งที่คุณขอไว้ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าความสำเร็จชีวิตสิ่งใหม่ๆนะคะ แสงสว่างใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากที่คุณจะได้รับรู้พลังงานบางอย่าง The Moon เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันใกล้เข้ามา เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันชัดขึ้น คือคุณอาจจะฝันถึงดวงจันทร์ที่คุณอาจจะฝันเห็นดวงจันทร์ที่ใกล้และก็ชัดมากๆ คุณอาจจะรู้สึกพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังกำลังให้คุณได้ตัดสินใจให้คุณได้เลือกในเส้นทางชีวิตใหม่ในสิ่งที่คุณทำให้คุณที่ทำให้คุณมีความสุขในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นใน intuition ของคุณ เชื่อมั่นในในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ คุณกำลังได้ความสำเร็จ คุณกำลังได้ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆ ชีวิตของคุณกำลังเจริญรุ่งเรืองกำลังก้าวไปอย่างข้างหน้า ตำแหน่งหน้าที่การงานกำลังที่จะได้ ได้ได้รับตำแหน่ง ได้รับใบประกาศนียบัตรได้ ได้สอบติดนะคะ ในสิ่งที่อยากที่จะทำสอบติดในสิ่งที่อยากที่จะเรียนรู้ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ อะไรอะไรที่คุณรู้สึกว่าไปได้ยินมาไปกระทบมา ความอึดอัดไม่สบายใจวางไว้ค่ะ ใจเย็นๆ The Emperor เพราะว่าคุณกำลังได้รับสิ่งที่มีค่าคู่ควรกว่าสิ่งลบๆนั้นที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าที่คุณไปได้ยินอะไรมา อุปสรรคมีเกิดขึ้นเสมอเลย แต่สิ่งนั้นที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องตั้งคุณตั้งใจ คุณต้องตั้งใจทำให้มันสำเร็จให้ได้ และนี่คือความสำเร็จที่เกิดจากการที่คุณ คุณกำลังได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณทำไว้ที่คุณวางแผนไว้ที่คุณอธิษฐานไว้ อธิษฐานอะไรไว้ ลงมือทำให้เต็มที่ ขออะไรไว้ก็ตามนะคะ ลงมือทำให้เต็มที่ เพราะว่าคุณกำลังได้รับผลลัพธ์ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของการเงิน และคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เช่นกัน หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กำลัง support ดูแลคุณ แล้วก็ถ้าคุณกำลังที่จะได้เงินมา ได้งานมาใหม่ ได้โอกาสใหม่ๆมา วางแผนให้ดีนะคะ Three of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles The Emperor ใจเย็นไว้ นิ่งๆไว้นะคะ ใจแข็งไว้ ใจใจต้องใจต้องใหญ่กับตัวเอง ต้องมี powerful กับตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังได้ได้โอกาสก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิต งานใหม่ งานใหม่ก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ งานใหม่เงินก็ต้องเยอะขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นตัวของตัวเอง การที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ก็ต้องสร้าง performance คุณอาจจะอายุมากขึ้นในปีหน้า มีความรับผิดชอบมากขึ้น เติบโตมากขึ้น อยากที่จะทำธุรกิจหรือว่าลงทุนอะไรก็วางแผนให้ดีๆนะคะ โครงสร้าง โครงสร้างความฝันของคุณสำคัญมากๆ คุณอยากมีบ้าน คุณอยากจะปลูกอะไร คุณอยากที่จะทำอะไรในชีวิต คุณสามารถที่จะลงมือลุยแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งนั้นได้เลย และเชื่อว่าสิ่งนั้นกำลังจะเป็นผลลัพธ์สะท้อน มาให้คุณในเรื่องของการเงิน คุณกำลังที่จะมีเกณฑ์มี เอ่อเงินเข้ามาในกระเป๋าหลายช่องทาง มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ยิ่งหายิ่งมีเงิน ยิ่งขยันยิ่งมีเงินจริงๆ อันนี้คือเรื่องจริงเลย แล้วก็ยิ่งเรียกได้ว่า หนึ่งท่านในนี้ชาวราศีกรกฎ คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะ ในความเสี่ยงด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าซื้อเลขอะไรก็ถูกนะคะ คนจะมีโชคลาภ คนที่จะได้จับเงินบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเรื่องราวอะไรที่มาเป็นผลกระทบนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านพ้นไป ทุกอย่างมันกำลังที่จะเริ่มต้นใหม่คลี่คลายสู่ในทิศทางที่ดี อนาคตมีปัญหาเข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวางแผนสำรองไว้ค่ะ วางแผนในใน ในอนาคตปีหน้าปีต่อไปเราจะทำยังไงดีนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราตั้งมั่นตั้งใจแล้วว่าจะประสบความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กำลังผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จมากๆเช่นกัน คุณกำลังได้รับเซอร์ไพรส์นะคะ ของขวัญเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นโบนัสหรือว่าของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะชาวราศีกรกฎ หรือว่ากำลังที่จะได้ มั่นหมายสละโสด ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะ คือคุณอาจจะใจจดใจจ่อรออยู่ Justice เกิดขึ้น The Lovers เกิดขึ้น ว้าว คือ มันเป็นการปรึกษาหารือ มันเป็นการพูดคุยนะคะ จะทำอะไร จะปรึกษาหารือลงทุนอะไรก็ ดูข้อเอกสารสัญญงสัญญาให้ดี ถ้าทำงานเป็นทีมเวิร์กก็จะต้องปรึกษากับทีม ทำงานเป็นทีมเวิร์กสู่ Dream Team สู่ความสำเร็จในองค์กรนะคะ ในโปรเจกต์นั้นๆนี่ก็คือสำคัญและดีมากๆ และ Justice อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใจเย็นในการที่จะคุย จะเคลียร์ จะเจรจา ทุกอย่างมีทางออกค่ะ ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้น ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ ถึงแม้มันจะนานมาแล้ว แต่มันกำลังจะปรากฏ ไม่ช้าก็นาน ความจริงมันกำลังจะปรากฏ The Lovers คุณกำลังได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรัก นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะได้ ได้คนที่คุณอธิษฐานไว้ ได้คนที่คุณขอไว้ ได้คนที่คุณรู้สึกว่าเป็นสเปค ตรงสเปค ตรงหัวใจคุณมากๆ ได้คนที่คุณรู้สึกว่าเคยรู้สึกถึงฝันถึงได้สัมผัสนั่นเอง และก็เรียกได้ว่าเป็นสายสัญญาณจากจิตวิญญาณของความรัก ที่ไม่ว่าเขาหรือคุณต่างกันแค่ไหนไกลกันแค่ไหน เขาจะโบยบินมาหาคุณ เพราะนกสองตัวนี้เป็นนกกระสาสัญญาณความรักจากจิตวิญญาณ ที่เป็นความเชื่อของของอียิปต์โบราณในเรื่องของจิตวิญญาณของคนทั้งคู่ ที่เป็นสัญญาณของความรักแท้ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณกำลังที่จะได้ตกหลุมรักรักแรกพบ หรือว่าอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นในความรักเช่นกัน เป็นเรื่องของการกำเนิดเกิดใหม่ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Ace of Swords ว้าว คุณกำลังได้รับข่าวดี คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้รับคำตอบสิ่งที่เป็นเรื่องราวค้างคาเก้าเหรียญแล้วก็ราชินีถ้วยกำลังได้ รับการแก้ไขนะคะ คุณกำลังได้ ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวคุณเองไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ The Star มีชื่อเสียงการงานการเงินที่จะเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะทำสิ่งนั้น อยากเริ่มต้นสิ่งนี้ อยากเริ่มต้นธุรกิจในสิ่งที่อยากที่จะทำก็ทำได้ทำ พอทำแล้วกลายเป็นว่าคุณจับผิดนะคะ ลองผิดลองถูกจนกระทั่งชื่อเสียงในด้าน ธุรกิจนั้นกลายเป็น ธุรกิจที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่าไม่ได้โด่งดังแต่ว่าทำให้ชีวิตรุ่งเรืองนั่นหมายถึงอาจจะเป็นร้านอาหารที่มีฝีมือดีทำให้ ต่อยอดไปสู่ร้านอาหารสาขาหนึ่งสาขาสองแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เชื่อใน intuition ของคุณนี่คือชัยชนะแห่งความสำเร็จ อย่างที่รู้สึกอย่างที่บอกไปค่ะว่ามันกำลังจะเกิดคำตอบบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ เซเยสตัดจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง การได้รับการติดต่อข้อความจากใครบางคน หรือที่เป็นชาวธาตุไฟธาตุดินธาตุลม แล้วก็เชื่อใน intuition ของคุณค่ะ ราชินีถ้วย อะไรที่คุณจะต้องจัดการ อะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข นี่คือเก้าเหรียญ ความ ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณ มีกินมีใช้ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ สู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมากๆเลย แล้วก็เรื่องของการเงินเงินก้อนบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องอดใจรอนะคะ รายรับรายจ่าย หรือว่าการเก็บออมประหยัดมัธยัสถ์การเอาเงินไปลงทุนต่อยอดในเรื่องอื่นๆ การหวงแหนสมบัติของตัวเอง อย่าให้ใครหยิบยืมในเรื่องของการเงิน วางแผนการเงินให้ดี แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ อะไรที่คุณวางแผนไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงทุนมาแล้ว ก็ต้องอดใจรอ Seven of Wands อดใจรอที่จะรอผลกำไร เช่นบางท่านอาจจะมีการเก็บ ซื้อทองเก็บไว้แบบนั้นนะคะ อะไรที่เป็นเป้าหมายของคุณ อะไรเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจ จงทำให้ได้ Seven of Wands มันต้องแข็งแกร่ง The World สวยงามมากเลยนะคะ ต้องแข็งแกร่ง ต้องเข้มแข็ง ต้องหนักแน่น แล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะได้ได้เหมือนกับว่า The World เกิดขึ้น อิสรภาพทางการเงิน เห็นไหมคะ เพราะความตั้งใจของคุณ ความเด็ดเดี่ยวของคุณจะทำให้คุณเป็นอิสรภาพ สามารถมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก หรือว่าความฝันของคุณคืออะไรไปให้ถึง คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่การเงินการงานนะคะ The World แล้วก็การโยกย้ายสู่การงาน การเงินใหม่ การงานใหม่ หรือว่าที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าสิ่งใหม่ๆ หรือว่าปลดหนี้ปลดสินนะ อยากที่จะทำโน่นทำนี่ อยากที่จะทำอะไรได้ คุณสามารถทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างมากเลย นี่คือสิ่งที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การฟื้นฟูนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้จะต้องทำอะไรกับตัวเอง จะต้องตัดสินใจอะไรกับตัวเอง จะต้องฟื้นฟูอะไรกับตัวเอง สภาพจิตใจร่างกาย หรือว่าพลังของคุณ สร้างพลังของคุณได้แล้ว เพราะความสำเร็จทุกทุกอย่างนี้กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณแน่นอน ขอให้คุณมั่นใจในความเก่งแล้วก็ความสามารถของคุณ คุณเป็นผู้ตัดสินใจ ผู้เลือกนะคะ ผู้เดินทางในชีวิตค่ะ ชีวิตคือการเดินทางนะคะ ขอคำตอบ Meditation brings answer สมาธิจะจะนำสตินำคำตอบมาให้กับเรา Get more information เรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณเชื่อไหมว่านี่คือ energy ของคุณ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ ใจเย็นๆ เชื่อว่าสิ่งที่คุณรับรู้สิ่งที่คุณมี sixth sense sign อะไรของตัวคุณเองอะตอบคำถามอะไรของคุณได้ แล้วคุณสามารถตัดสินใจได้จงมั่นใจในตัวตนของตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก จงเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และจะทำให้คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เริ่มต้นใหม่ อะไรที่เริ่มที่กำลังวางแผน อย่างสมมติเราเริ่มงานใหม่ เรายังต้องใช้เวลาเซตตัวสักสามเดือนเลย ถูกไหมคะ หรือว่าหกเดือน หรือว่าปีหนึ่งถึงจะชินกับสิ่งสิ่งนั้น หรือว่าผู้คน หรือว่าจะสนิทสนมใหม่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องใช้เวลา แต่มันคู่ควรกับสิ่งที่จะทำให้คุณได้ไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อิสรภาพในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นความฝันของคุณมีคุณค่ามากๆ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ